คราวที่แล้วนะครับ เมื่อคลิปก่อนหน้าเนี้ยได้ลองตัว Mister Ding ตัวที่เป็นเวอร์ชันแรก แล้วก็ทาง Mister Ding เนี่ยได้ส่งเวอร์ชันสองให้บอยลองใช้นะครับ แล้วก็ต้องบอกว่าติดใจในคุณภาพนะ แล้วก็ด้วยความที่หน้าตามันสวยด้วยเนี่ยเข้ากับ body กล้องมากนะครับ ก็เลยอยากจะเอามาลองให้ทุกคนได้เห็นว่าเลนส์ตัวนี้นะครับ มันจะมีศักยภาพยังไง จะหน้าชัดหลังเบลอแค่ไหนนะครับด้วย เอฟ หนึ่งจุดหนึ่ง เนี่ยนะครับ เดี๋ยวรอชมกันในคลิปนี้ครับ รูปหนึ่ง ขยับ โอเคปึ๊บลองหันหันด้านนี้ โอเค เออเอออย่างนั้น หนึ่งสอง ตาตามองตรงนี้ดีกว่า ตาแบบมองเหม่อเหม่อเออไม่ได้เห็นเรา เดี๋ยวพี่บอกให้ก็ได้ อ่ะ action
สวัสดีค่ะ เส้นไหมค่ะ วันนี้นะคะมาถ่ายรูปกับพี่บอยค่ะ ก็สนุกมากๆเลยค่ะ แล้วก็แดดฉ่ำเยี่ยม ถ้าสมมติว่าใครอยากติดตามผลงานนะคะ ไปติดตามได้ที่ Facebook ของพี่บอย แล้วก็ ไอ จี ของหนูค่ะ ก็คือ เอส เอ็ม แซด เอส อาร์ ที ค่ะ
ก็จบไปแล้วครับกับการที่เอาเลนส์ห้าสิบ หนึ่งจุดหนึ่ง นะครับ มาลอง test ให้ทุกคนได้ชมกันกับคลิปนี้นะครับ เป็นไงบ้างครับ รูปที่ถ่ายจากเลนส์ Mister Ding นะครับ ต้องบอกว่าใครที่ใช้ต้องติดใจแน่นอนนะครับ พี่บอยเนี่ยใช้มาหลายครั้งแล้ว แล้วก็ต้องบอกว่าชอบทุกครั้งนะครับ ที่ได้ถ่ายกับเลนส์ตัวนี้ ส่วนใครที่สนใจนะครับ อยากจะได้เลนส์ตัวนี้นะ เดี๋ยวจะวางลิงก์ไว้ให้ใต้คอมเมนต์ คลิปนี้ประมาณนี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวถ้ามีคลิปต่อไปมีอะไรน่าสนใจ เดี๋ยวพี่บอยจะเอามาให้ทุกคนได้ชมกันอีกครับ ฝากติดตามชมนะครับ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่องพี่บอยด้วย แล้วคลิปหน้านะครับ จะมีอะไรมาให้ชม ติดตามชมกันได้ครับ กับฟิล์มนิยมทีวีครับ